ถ้าพี่เดาสเปคน้องผิดข้อละ 100
ได้
เขียนคำตอบเลยครับ มี 6 ข้อ 600 แต่ว่ารู้จักพี่ไหมอะ
รู้จัก
เคยดูพี่ไหมอะ
เคยค่ะ
แล้วกดติดตามพี่ไหมอย่ายิ้มสิน่ารัก <laughs> ทุกครั้งที่พี่ตอบผิดเบิ้ลเป็น
นี่ไงหนูกดแล้ว
200 เลยเพราะหนูกดติดตาม เริ่มเลยนะเอาข้อแรกว่ามาเลยครับ
หนุ่ม art หรือหนุ่มเนิร์ดค่ะ
พี่ว่าหนูชอบสาย art
ผิด หนูชอบหนุ่มเนิร์ด
ไป
ขอบคุณค่ะ
ข้อต่อไป
หนุ่มคลั่งรักหรือหนุ่มซึนค่ะ
พี่ว่าน่าจะเป็นคลั่งรัก
ถูกหนุ่มคลั่งรักนักกีฬาหรือนักดนตรี
กูรอด <laughs> หนูน่าจะชอบเต้น พี่ว่านักดนตรี
ผิด หนูชอบนักกีฬา
ทำไมถึงชอบนักกีฬาครับ
หนูชอบคนมีกล้าม
หรอแบบคนมีกล้ามเหรอ
ใช่ ไม่ต้องมีก็ได้
อ้าว
ยิ้มน่ารักก็ได้
<laughs> หรอ
ไหนพี่ยิ้มดิ
ข้อต่อไป
สายดื่มหรือสาย healthy ค่ะ
สายดื่ม เฮ้ยใช่สายดื่ม <laughs> สายดื่ม สายดื่ม สายดื่ม
ถูกสายดื่มเพราะหนูชอบไปเที่ยว
ข้อต่อไปครับ
ใส่ใจหรือว่าชอบเมินค่ะ
น่าจะชอบคนใส่ใจ
ถูกหนูชอบคนใส่ใจผู้ชายธงแดงหรือผู้ชายธงเขียว
รอด พี่ว่าเราน่าจะชอบคนธงแดง
ผิดหนูชอบคนธงเขียว
อ่ะ จริงๆ อยากให้ตังค์เฉยๆแหละ ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
เปิดวาร์ปเลยลูก
Baby Pearl underscore ค่ะ